มือถือช้ามือถืออืดความจำเต็ม อย่าเพิ่งท้อแก้ได้ ไปดูกันเลยครับ อาการเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณหนึ่งจะสอนให้ในคลิปนี้แบบละเอียดเลย แต่ก่อนอื่นท่านผู้ชมต้องรู้ก่อนครับว่าแอปอะไรที่มันมีปัญหานะครับอย่างเช่นท่านผู้ชมเป็นสายเกมเล่นเกมไหมครับถ้าเล่นเกมเนี่ยเกมนั้นเนี่ยมันเหมาะสมกับโทรศัพท์มือถือที่เราใช้งานอยู่หรือเปล่า วิธีการเช็คก็ง่ายๆครับเพียงแค่เอาชื่อเกมนั้นไป search ใน Google ครับว่าเกมนี้เหมาะสมกับมือถือสเปคอะไรนะครับแรมเท่าไหร่รอมเท่าไหร่ CPU อะไร เราก็จะเจอข้อมูลตามนั้นครับ และถ้าเกิดว่าเราใช้สื่อโซเชียลอย่างเดียวดูหนังฟังเพลง อันนี้เนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ เดี๋ยวเราสามารถทำตามที่คุณหนึ่งแนะนำในคลิปนี้ได้นะครับ รวมถึงคนที่เล่นเกมแล้วมีปัญหาเนี่ยก็สามารถทำตามที่คุณหนึ่งแนะนำในคลิปนี้ได้เช่นกัน เมื่อทราบตามนี้แล้ว ขอคนหนึ่งแชร์ก่อนเลยครับ ใครแชร์แล้ว พิมพ์คำว่าแชร์แล้วคนหนึ่งทราบด้วยนะครับ เพื่อร่วมด้วยช่วยกันในการแบ่งปันสิ่งดีๆแบบนี้ไปด้วยกัน เมื่อแชร์เรียบร้อยแล้ว เราไปดูขั้นตอนและวิธีการแก้ปัญหา มือถือช้ามือถืออืดไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับท่านผู้ชมเปิดมือถือท่านผู้ชมขึ้นมาครับ ให้ท่านผู้ชมมาสังเกตตัวนี้ก่อนเลยครับ หัวใจสำคัญสำคัญมากครับ แบตเตอรี่ ต้องเต็มท่านผู้ชม ถ้าเป็นใครเป็นขีดแดงแบบนี้โอ้โหรีบ เอาไปเสียบแบตเตอรี่ก่อนเลยท่านผู้ชมอย่าเพิ่งมาทำตามคุณหนึ่งนะอ่ะในที่นี้นะครับจังหวะว่ามือถือสาธิตตัวอย่างคุณหนึ่งแบตกำลังจะหมดพอดีเลยนะครับคุณหนึ่งก็มี power bank ที่พกติดตัวประจำคือ power bank ขนาด 20,000 มิลลิแอมป์ตัวนี้นะครับมันมีสายที่สามารถชาร์จได้กับมือถือรุ่น แล้วก็รองรับการชาร์จเร็วด้วยนะครับเวลาเสียบชาร์จปุ๊บมันก็ขึ้นชาร์จด่วนๆแบบนี้ให้เลย สังเกตเห็นว่ามันมีอะไรเด้งขึ้นมาเห็นไหมนะนี่คือตัวต้นเหตุที่ทำให้มือถือเราช้ารวนเครื่องค้างอืดด้วยนะครับท่านผู้ชม ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีอะไร pop up เด้งๆเนี่ยยิ่งรีบต้องเข้าไปกำจัดเลยท่านผู้ชม แล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุคือเวลาที่เราปิดพักหน้าจอปุ๊บเนี่ยแล้วเราเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะเจอแอปโชว์ตุกๆๆๆเต็มแบบนี้เลยครับ ดังนั้นขั้นตอนแรกคุณหนึ่งจะพาไปกำจัดไอ้เจ้าตัวแอปแอบการทำงานอยู่เบื้องหลังก่อนครับ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าแอปอะไรบ้างที่มันแอบการทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับ ดังนั้นให้ท่านผู้ชมทำตามนี้ครับ ไม่ว่าจะใช้มือถือยี่ห้อรุ่นอะไรก็ตามทำตามที่คุณหนึ่งแนะนำดังต่อไปนี้ได้เลย ไปที่การตั้งค่าของมือถือเรา แล้วไปเลื่อนหาเมนูที่เขียนว่าแบตเตอรี่ครับ นี่แบตเตอรี่ แอปตัวไหนมันทำงานอยู่เบื้องหลังเยอะที่สุด แอปตัวนั้นคือแอปที่กินแบตเตอรี่มากที่สุดครับท่านผู้ชมนะครับ ดังนั้นให้เรามาเลื่อนหาครับในหน้านี้ครับ มันจะโชว์เลยท่านผู้ชมเห็นไหมดังนั้นท่านผู้ชมจดเลยครับ เอาปากกากระดาษมาจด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 ให้หมดเลยครับ ว่ามันมีแอปอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมันไม่ได้มีแค่นี้กดดูเพิ่มเติมครับท่านผู้ชมก็ประเมินหรือว่าถามตัวเองก่อนครับว่าแอปตัวเนี้ยใช้ไหม ถ้าไม่ใช้เดี๋ยวท่านผู้ชมไปทำการปิดตามที่คุณหนึ่งแนะนำเลยนะครับ ตัวต่อมา Google Play อันนี้เราใช้อยู่แล้วก็คือเอาไว้โหลดแอปนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวแอป TikTok ที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว อันนี้ก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเอาไว้หรือไม่เอาไว้นะครับ ในที่นี้คุณต้องไว้นะครับเพราะคุณถึงใช้ TikTok ประจำนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Google หรือว่าแอปอะไรเนี่ยท่านผู้ชมจดให้เลยครับ จดเลยนะครับ ยิ่งแอปตัวไหนไม่รู้จักเนี่ยยิ่งควรจดเลยนะครับอ่ะในที่นี้คุณหนึ่งสมมติเหตุการณ์ว่าตัวนี้นะครับตัวแรกเลยเจ้าตัว Poco Launcher ตัวนี้คุณหนึ่งไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมจดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เมื่อจดแบบนี้แล้วนะครับ หลังจากนี้ท่านผู้ชมกดปัดหน้านี้ออกไปเลยนะครับ หน้านี้เราเข้ามาเพื่อทำการเช็คครับว่ามีแอปอะไรที่มันทำงานหรือว่ากินแบตเตอรี่อยู่นะครับ อันไหนกินแบตเยอะสุดแสดงว่าตัวนั้นแหละมันแอบทำงานอยู่เบื้องหลังอยู่นะครับ ดังนั้นเมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมนะครับไป นะครับไปในส่วนของการตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าในการตั้งค่าตอนนี้เราจะไปในส่วนของแอปพลิเคชันครับ ไปเลื่อนหาแอปพลิเคชันนี่ไปที่เมนูแอปครับ กดเข้าไปที่หน้าแอปปุ๊บนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ เขียนชื่อแอปลงไปในช่องค้นหาเลยครับเมื่อกี้คุณหนึ่งคือ Poco Launcher ใช่ไหมท่านผู้ชมก็กดพิมพ์ลงไปครับ Poco นะครับ เจอแล้วนะครับ เมื่อเจอชื่อแอปนั้นแล้วนะครับ กดเข้าไปครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนะครับ เอาออกไปเลย ถ้าไม่ได้ใช้นะ ถามตัวเองให้ได้ก่อนใช้ไหม ถ้าใช้อย่าเอาออกนะครับ แต่ถ้าไม่ใช้เหมือนกับคุณหนึ่งเนี่ย เอาออกไปเลยท่านผู้ชม วิธีการออกให้ทำแบบนี้ครับ อย่างแรกครับท่านผู้ชมกดบังคับหยุดก่อนนะครับ กดตกลง นะครับ เมนูคำสั่งอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะมือถือแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยเมนูตำแหน่งมันไม่เหมือนกัน แต่ท่านผู้ชมโฟกัสที่ชื่อนะครับ เอาชื่อหายได้ในหน้าแบบนี้ครับ มันจะมีชื่อนั้นอยู่นะครับ หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมไปที่เก็บข้อมูลครับ กดไปที่เก็บข้อมูลก่อน พอกดไปที่เก็บข้อมูลเสร็จปุ๊บท่านผู้ชมจะเจอคำว่าล้างข้อมูลหรือว่าล้าง cache นะครับกดเข้าไปตรงนี้ก่อน ท่านผู้ชมจะเจอเมนูที่เขียนว่าล้าง cache กดล้าง cache ครับ แล้วกดตกลงนะครับ แล้วให้ท่านผู้ชมกดไปที่ล้างข้อมูลนะครับ กดตกลงครับ เราจะล้าง cache ก่อนแล้วก็ล้างข้อมูลนะครับ ดังนั้นถ้าท่านผู้ชมใช้มือถือต่างรุ่นต่างยี่ห้อกับที่คุณหนึ่งใช้เนี่ยให้ท่านผู้ชมไปที่เก็บก่อนนะครับท่านผู้ชมจะเจอคำว่าล้างข้อมูลแบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับท่านผู้ชมกดออกไปครับ นะครับ แล้วท่านผู้ชมก็ไปพิมพ์ตัวอื่นต่อมาเลยครับว่ามีตัวไหนบ้างที่ท่านผู้ชมจดมาตามที่คุณหนึ่งแนะนำนะครับเมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ คุณหนึ่งสมมุติเหตุการณ์ว่าเรากำจัด ไอตัวแอบการทำงานเบื้องหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีที่ 1 วิธีที่2ครับเราจะไปกำจัดในส่วนของไฟล์ขยะที่มันสะสมและหมักหมมอยู่ในตัวแอปที่เราใช้งานปัจจุบันอยู่นะครับท่านผู้ชมใช้แอปอะไรบ่อยที่สุดครับ ให้ท่านผู้ชมไปทำตามที่คุณหนึ่งแนะนำดังต่อไปนี้ได้เลยนะครับในที่นี้นะครับคุณหนึ่งใช้ในส่วนของ TikTok คุณหนึ่งก็กดไปที่ TikTok ครับท่านผู้ชมนะครับกดค้างไว้ที่ TikTok ครับ กดค้างไว้เลยนะครับท่านผู้ชมจะเจอคำว่าล้าง cache นะครับกดล้าง cache นะครับมันจะเด้งพาไปที่หน้าการตั้งค่าของตัว TikTok เองนะครับดังนั้นให้ท่านผู้ชมรอสักพักหนึ่งนะครับมันจะเจอคำว่า cache เห็นไหมมันมีปริมาณไฟล์อยู่นี่แหละครับไฟล์ขยะที่สะสมอยู่ดังนั้นกดล้าง cache ตรงนี้ครับแล้วยืนยันกดล้างครับ มันจะเป็น00แบบนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วท่านผู้ชมกดออกมานะครับ หลังจากนี้ ทีนี้ถ้าเป็นแอปอื่นๆล่ะจะทำยังไงนะครับ แอปอื่นๆเนี่ยนะครับ ยกเว้น TikTok เนี่ยเขาจะมีเมนูแบบนั้นพาเข้าไปนะครับ แต่ในส่วนของแอปอื่นๆเนี่ยให้ท่านผู้ชมทำดังต่อไปนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมไปที่การตั้งค่า ของโทรศัพท์มือถือเรานะครับ แล้วไปที่แอปพลิเคชันครับ ไปหาคำว่าแอปพลิเคชันครับ กดไปที่แอปนะฮะให้ท่านผู้ชมไปเลือกแอปที่ท่านผู้ชมใช้งานบ่อยๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นแอป Line แอป Facebook นะครับ หรือว่าแอปอะไรก็ตามนะครับ TikTok ทำแบบนั้นนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของ แอปอื่นๆกันบ้างครับอย่างสมมุติว่าคุณหนึ่งใช้แอปเป๋าตังเยอะนะครับ เราก็กดเข้าไปที่แอปเป๋าตังครับ ซึ่งตรงนี้ท่านผู้ชมต้องโฟกัสเป็นพิเศษหน่อยนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับไปที่เก็บข้อมูลนะครับในตัวแอปนั้นๆนะครับ ไปที่เก็บข้อมูลเสร็จปุ๊บนะครับ หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมไปหาเมนูคำสั่งนะครับ ที่เขียนว่าล้าง cache นะครับ กดล้าง cache นะท่านผู้ชมนะ ให้สังเกต cache ครับ มันจะมีปริมาณไฟอยู่นะครับ ให้ท่านผู้ชมไปกดคำว่าล้าง cache จนกว่ามันจะเป็นศูนย์แบบคูณหนึ่งแบบนี้นะครับ ซึ่งคูณหนึ่งล้างไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นศูนย์แบบนี้แล้วโอเค เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งในมือถือแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันอย่างที่หนึ่งย้ำเสมอนะครับ ซึ่งของคุณหนึ่งมันอยู่ตรงนี้ ก็กดเข้าไปตรงนี้แล้วก็เลือกล้าง cache พอ ล้างตัวเดียวพอ ห้ามกดล้างข้อมูล เพราะถ้าท่านผู้ชมกดล้างข้อมูลปุ๊บแอปตัวนี้ประวัติข้อมูลต่างๆ เข้าเนี่ยจะหายไป อันนี้เรื่องยาวเลยนะผู้ชมนะ ดังนั้นกดแค่ล้าง cache อย่างเดียวพอ ห้ามกดล้างข้อมูลนะครับอ่ะเมื่อได้ตัวนี้แล้วนะครับ หลังจากนี้ก็ไปทำตัวอื่นเหมือนกับที่คุณหนึ่งแนะนำทั้งหมดเลยครับ หลังจากนี้แล้วเนี่ยให้ท่านผู้ชมไปที่แอปแกลเลอรี่ของเราหรือว่าคลังรูปภาพของเรานะครับ ไปลบรูปหรือวิดีโอออกให้หมดเลยครับ ถ้ามีตัวไหนสำคัญกับเราเราก็ไปสร้างอัลบั้มเก็บไว้ในแอปพลิเคชัน Line หรือว่าจะเอามาเก็บไว้ใน Memory Card หรือก็ได้ครับท่านผู้ชม แต่ที่แน่ๆ ลบออกจากเครื่องให้หมดก่อนครับ เมื่อลบออกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการปิดแล้วเปิดมือถือใหม่ขึ้นมาครับ วิธีการปิดอย่างนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าใครใช้มือถือรุ่นเดียวกับที่คุณหนึ่งใช้นะ เจ้าตัว Poco ที่คุณหนึ่งเคยแนะนำประจำให้ท่านผู้ชมกด ปุ่มปิดเครื่องกับปุ่มเร่งเสียงพร้อมกันครับ จนกว่าจะเจอเมนูแบบนี้นะครับ หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมเลือกคำสั่งที่เขียนว่า reboot ได้เลยครับ ไม่ต้องเลือกปิดเครื่องนะครับ เพราะถ้าปิดเครื่องเนี่ยเราต้องเสียเวลามากดเปิดอีกนะครับ ดังนั้นเราเลือกมาที่ reboot ได้เลยครับ หลังจากที่มือถือเราติดขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมรออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมนะครับมาในส่วนของ Play Store หรือว่า App Store ของเรานะครับ กดเข้าไป แล้วท่านผู้ชมกดไปที่โปรไฟล์ของเราครับ หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมไปที่จัดการแอปและอุปกรณ์ แล้วรอแป๊บหนึ่งครับถ้าท่านใดเจอคำว่าอัปเดตทั้งหมดนะครับ ให้กดอัปเดตทั้งหมดเลยครับ แล้วท่านผู้ชมกดไปดูรายละเอียด ในระหว่างนี้เขาจะทำการอัปเดตแอปต่างๆ ที่เราใช้งานบนมือถือของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยอัปเดตแบบนี้ให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ หลังจากที่พวกเราอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการปิดและเปิดมือถือใหม่หนึ่งรอบครับ อย่างที่หนึ่งบอกเสมอๆนะครับ ถ้าท่านใดมีคำว่าเมนูคำว่า reboot ก็เลือก reboot ได้เลย หลังจากนี้โทรศัพท์มือถือของเราก็กลับมาเร็วแรงเหมือนเดิมแล้วครับ และที่สำคัญลดอาการแฮงก์ค้างอืดได้เป็นอย่างดีด้วยครับท่านผู้ชม ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์หนึ่งด้วยนะครับ Kru1Sondee ส่วนท่านใดอยากได้ power bank ที่ Kru1 เอามาชาร์จในคลิปวิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถกดที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายล่างได้เลยครับตัวนี้เป็น power bank ขนาด 20,000 มิลลิแอมป์ครับที่สามารถชาร์จแบบด่วนๆได้เลยครับท่านผู้ชมและที่สำคัญคือครบจบในเดียวท่านผู้ชมมันสามารถชาร์จได้กับมือถือทุกรุ่นยี่ห้อนะครับมีปลั๊กมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับชาร์จเสร็จแล้วพับเก็บได้แล้วก็มีสายถึง2เส้นครับชาร์จ iPhone ได้นะครับแล้วก็ชาร์จ Android ได้เพราะมีสายมาถึง2เส้นเลยนะครับและที่สำคัญคือรองรับการชาร์จเร็วและชาร์จแบบด่วนด้วยครับถ้าท่านผู้ชมเห็นในตัวคลิปวิดีโอคุณหนึ่งนะแบตอ่ะคือเป็นสีแดงไปแล้วท่านผู้ชมนะซึ่งตอนเนี้ย ที่ท่านผู้ชมเห็นคุณหนึ่งถ่ายคลิปมาตั้งแต่ต้นนะครับมันเติมไฟคุณหนึ่งถึง 24% เลยนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆครับกับ power bank ที่รองรับการชาร์จเร็วแบบนี้และที่สำคัญชาร์จเร็วชาร์จไวอย่างเดียวไม่พอชาร์จแล้วปลอดภัยด้วยเพราะเขาเป็น power bank ที่ได้มาตรฐาน 3C มาตรฐานมก.รับประกันให้ยาวถึง2ปีเต็มนะครับและยังสามารถเอาสายชาร์จที่บ้านเรามาเสียบชาร์จเพิ่มเติมได้น้ำหนัก360กรัมมือถือ1เครื่องชาร์จได้ยาวถึง4รอบชาร์จชาร์จได้กับมือถือทุกรุ่นสนใจกดที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายล่างก่อนที่สินค้าจะหมดก่อนส่วนท่านใดมองไม่เห็นตะกร้าสีเหลืองนะครับท่านผู้ชมก็สามารถกดไปที่หน้าโปรไฟล์คุณหนึ่งนะครับแล้วก็ไปที่ showcase ของ TikTok เลือก power bank ตัวนี้เอาไปใช้งานก็ได้นะครับส่วนสินค้าอื่นก็อยู่ในหน้า showcase แบบนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอาไปใช้กันได้เลยนะครับสินค้าทุกชิ้นเป็นของแท้ 100% ถ้าไม่ดีจริงคุณหนึ่งจะเอาออกจาก showcase ได้หมดเลยดังนั้นเอาไปใช้กันได้เลยครับ